วิ่งจนเป็นมะเร็ง อันนี้สำคัญนะครับ นักวิ่งทั้งหลายฟังไว้ด้วยนะครับ ข่าวนี้น่าตกใจจริงๆ เมื่อสองสามวันก่อนได้ยินข่าวว่ามีคนที่ต้องการความแข็งแรงนะ ออกไปออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับ โดยการไปวิ่งนะ สุดท้ายเนี่ยไปตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งปอด ผมกำลังจะบอกว่าการวิ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเป็นมะเร็งหรอกนะ แต่เพียงแต่ว่าการที่เราออกไปวิ่งในสถานการณ์ที่อากาศมีเต็มไปด้วยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับ มันไปเร่งให้ร่างกายเราเนี่ยแย่ลง และไอ้ฝุ่นนั่นแหละมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ ทีนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ขณะนี้เลยของบ้านเราเนี่ยอากาศกำลังดีๆ รู้สึกว่าอุณหภูมิเย็นทุกคนกำลังชื่นชอบนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่าให้เราสังเกตดูแอปพลิเคชันในมือถือนิดนึงนะว่าขณะเนี้ยฝุ่นเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเยอะแค่ไหน เพราะว่าถ้ามันเยอะเนี่ยนะครับ เราไม่ควรจะออกไปสูดนะ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สิบ เนี่ยนะครับ มันเป็นขนาดของไอตัวฝุ่นนะครับ ไอ พี เอ็ม สิบ กับ พี เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็ว่าอันตรายแล้วนะ เพราะว่าอย่างคนที่ไปสูบพวกบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้ได้ พี เอ็ม หนึ่ง นะครับ นั่นก็อันตรายมากและทำให้ปอดเนี่ยบาดเจ็บได้ แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้ปอดอักเสบเท่านั้นนะ นะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ใครไปวิ่งเนี่ยสังเกตได้เลยวันไหนที่ฝุ่นเยอะๆเนี่ย จมูกบวมน้ำมูกไหลเป็นเหมือนเป็นภูมิแพ้ บางคนอาการแย่เลยเหมือนเป็นหวัด เข้าไปที่ปอด แน่นอนครับ ปอดมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเพิ่มขึ้น แน่นอน และผมเชื่อว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ประเทศเราเนี่ยจะพบอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะ ถ้าเรายังแก้ไขสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้ แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ได้ไปลงแค่ปอดนะครับ เพราะว่าตัว particle size มันเล็กมากๆนะ มันสามารถจะเข้าไปเลยในหลอดเลือดได้ และเมื่อมันเข้าหลอดเลือดแล้วเนี่ย มันกระจายไปทั่วร่างกายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าไอตัวมันเข้าไปถึงอวัยวะไหน อวัยวะนั้นมีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็ง แล้วมันยังไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแปรปรวนนะครับ ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง เกิดการอักเสบเรื้อรังนะ ซึ่งเป็นผลที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแย่มากนะ ต่อไปเนี่ยอายุอาจจะสั้นกันลงนะครับ เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราจะไปไหนมาไหนก็ตามนะครับ ในช่วงต้นต้นปีแบบนี้เราต้องเช็คนะด้วยแอปพลิเคชัน หรือเช็คดูซิว่ามีฝุ่นเยอะขนาดไหน เราต้องป้องกันตัวเองนะครับ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายไปวิ่งในสวนเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้การออกกำลังกายในบ้านแทน การที่เราออกกำลังกายแล้วเรามีการหอบการหายใจแรงๆเร็วๆเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งเอาฝุ่นเข้าไปในปอดมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอันตรายกับคนที่มาออกกำลังกายกลางแจ้งมากนะครับ เราออกกำลังกายเราหวังให้สุขภาพดี แต่ที่ไหนได้เรากลับสุขภาพแย่ลง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนอกจาก จะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังภูมิคุ้มกันแปรปรวนนะ พวกนี้มันยังก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ด้วยนะ พวกเบาหวานความดันเนี่ยคุมได้ยากขึ้น โรคหัวใจคุมได้ยากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันถือว่าฝุ่นเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่พวกเราต้องช่วยกันนะ จัดการการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลต่างๆ ทางนิติบัญญัติเนี่ย ซึ่ง ผมเองเนี่ยอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ก็พยายามที่จะผลักดันให้เราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ออกมาเตือนเพราะว่าการออกกำลังกายช่วงนี้ยังไงก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องฝุ่นให้ดีนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel ครับ